สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV มาในช่วงของการอ่านคอมเมนต์แฟนบอลเหงียนนั่นเองนะครับสำหรับนัดล่าสุดฟุตบอลเจลีกนะครับต้นสังกัดนะครับผม ผู้รักษาประตูอาเซียนนะครับอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับและ top class นะครับผมของอาเซียนเลยทีเดียวนะครับที่อยู่ทีมเซเรโซโอซาก้านะครับผมก็ไปอยู่ที่เซเรโซโอซาก้าต้นสังกัดใหม่นั่นเองนะครับผมทีมเซเรโซก็บุกไปเยือนนาโกย่าแกมปัสเอสผลปรากฏว่านะครับผมก็พ่ายไป1-0นะครับผมเซเรโซต้นสังกัดของมือหนึ่งอาเซียนของดังวันเลิมนั่นเองนะครับมาดูปฏิกิริยา reaction ว่าทางด้านแฟนบอลเหงียนจะดิ้นกันอย่างไรบ้างนะครับมาอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับดูเดือดเลือดพล่านมากน้อยแค่ไหนมารอดูกันเลยนะครับมาฟังกันเลยลุยเลย คอมเมนต์แรก
เพจเซเรโซโอซาก้าเนี่ย มึงอ่ะมาโพสต์เป็นภาษาเวียดนามเพื่ออะไรกระแดะพิมพ์ภาษาเวียดนามเพื่ออะไรถ้ามึงไม่ให้ดังวันลำลงเล่นโพสต์เพื่อ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับดังวันลำเลย
คอมเมนต์ต่อมา
บอกตามตรงเซเรโซซื้อดังวันลำมาเพื่อการตลาดเท่านั้นนักเตะเวียดนามยังคงอยู่นอกสายตาพวกสโมสรญี่ปุ่นพวกเกาหลีอยู่ดี ย้อมแมวและหลอกลวงพวกฉัน
คอมเมนต์ต่อมาอันนี้แฟนบอลเหงียนก็มาแคปชั่นนะครับที่กดปุ่มเลิกติดตามเพจเซเรโซนะครับก็
กดปุ่มเลิกติดตามเซเรโซ
คอมเมนต์ต่อมา
ถ้าวันลำยังไม่ได้ลงเล่นมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากไม่อย่างนั้นจะหมดอนาคตลงไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วก็จะโดนดองทั้งฤดูกาล
ข้างในมันอันตราย คอมเมนต์ต่อมา
เซเรโซจะแพ้อีกนานถ้าไม่ให้ดังวันลำเนี่ยได้ลงเล่นตัวหลักนะดูจาก2เกมล่าสุดสิโดนเจาะตาข่ายเกมนัดหน้าเชื่อฉันเถอะเขาจะได้ลงแน่นอน
คอมเมนต์ต่อมา
อดทนต่อไปในแบบมืออาชีพครับเพื่อน
ๆคอมเมนต์ต่อมา
ฉันว่านะตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียน rotation บ้างนะด้วยความห่วงใยจากแฟนบอลเวียดนาม
คอมเมนต์ต่อมา
เบื่อกับการให้วันลำซ้อมปรับตัวยังไม่พออีกเหรอนานเกินไปแล้วนะแพ้มา2เกมแล้วถ้านัดหน้านะให้ดังวันลำลงบ้างก็เอาใจฉันไปเลยและจะได้ติดทีมชาติไปบอลโลกสักที
คอมเมนต์ต่อมาแฟนบอลเหงียนท่านนี้ก็มาแคปชั่นกดโพสต์ รูปปุ่มกดยกเลิกติดตามเพจเซเรโซเหมือนกัน
ลาก่อนเพจเซเรโซกูเลิกติดตามแม่งแล้ว
คอมเมนต์ต่อมาก็ทยอยกันเป็นอุปทานหมู่กันเลยทีเดียวในการกดเลิกติดตามเพจ เซเรโซโอซาก้าแล้วก็มีแคปชั่นปุ่มยกเลิกของแฟนบอลเหงียนอีกรายมาเพิ่มอีก
กูยกเลิกติดตามแม่งแล้วด้วยเหมือนกัน
ก็ยังไม่หมดนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็มาโพสต์แคปชั่นปุ่มเลิกกดเลิกติดตามเพจสโมสรเซเรโซอีกหนึ่งรายนะครับก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผม
กดเลิกติดตามแล้วครับ
คอมเมนต์ต่อมา
เซเรโซ รอยแพ้ดังบัลลัมแล้วเขาไม่ให้ลงแล้วล่ะ
คอมเมนต์ต่อมา
เฮ้ยพวกมึงอะใจเย็นๆหน่อยสิวะวันลำเพิ่งเข้ามาในช่วง2เกมแรกเท่านั้นนะพวกมึงอะอดทนรอกันหน่อยเดี๋ยวก็ได้ลงละ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์เวียดนามใต้โพสต์นะครับผลการแข่งขันนาโกย่า1นะครับเซเรโซ0นั่นเองนะครับผม ก็เริ่มทยอยกดเลิกติดตามไปทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วนะครับสำหรับเพจเซเรโซโอซาก้านะครับกับความผิดพลาดในการทำการตลาดกับดังวันเลิม